คุณพี่คะแล้วโบสถ์เนี้ยมีอายุประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
กี่ปีแล้วคะ
แล้วความเป็นมาที่มาสร้าง มาสร้างวัดนี่มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ
ความเป็นมาจาก
ความเป็นมาการที่มาก่อตั้งเป็นครั้งแรกนะคะ
ใครใครมาสร้างใครมาก่อตั้ง
เออบางทีบางบางบางคณะที่มาก็จะบอกว่าไม่เอารายละเอียด
อ๋อ
นะแต่ว่าบางคณะที่มาก็
สักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ
วัดของเราหลังนี้ที่นั่งอยู่นะคะเป็นหลังที่สาม นะคะชุมชนคริสตชนที่มาอยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามนะคะที่เป็นพวกลาวพวนลาวพวนที่ถูกต้อนมาแล้วก็มีมีชาวบ้านอยู่ที่นี่บ้าง
อืม
คุณพ่อที่มาเผยแผ่ศาสนาก็คือเป็นมิชชันนารีจากฝรั่งเศสนะคะตอนนั้นก็การเผยแผ่ศาสนาเนี่ยก็ก็ต้องขออนุญาตพระสันตะปาปาใช่ไหมคะเราก็จะเรียกว่าคณะมิสซังต่างประเทศแห่งของปารีสที่เข้ามานะคะแล้วก็มาเผยแผ่เรื่องศาสนาครั้งแรกไม่ได้มาที่นี่หรอกค่ะครั้งแรกมาที่ปราจีน แล้วก็ เอ่อมาที่ศรีมหาโพธิ์ตรงนั้นก็เป็นชายดงศรีมหาโพธิ์แล้วก็มาที่บ้านดงหาดสแกนะคะซึ่งตรงนี้จะอยู่ไกลมากกว่าเพราะว่าการพัฒนาของทางนั้นก็ใช้ทางน้ำเราไม่มีถนนตัดผ่านแบบนี้ ทีนี้คุณพ่อที่มาเผยแผ่ศาสนาที่ปราจีนน่ะก็ได้รับแบบเหมือนกับว่าเออลองมาสำรวจ นอกพื้นที่ดูบ้างก็มาเจอที่นี่ค่ะเจอมาเจอที่นี่มีคนอยู่บ้างนะคะก็มีพวกชาวลาวกับชน
เป็นชุมชนที่
ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่บ้างคุณแล้วก็ บอกว่าในในหนังสือของทางวัดเนี่ยบอกว่ามีชาวพุทธบ้างแล้วไม่รู้มันอาจจะมาอพยพมายังไงนะคะก็บอกคุณพ่อก็เลยดูว่าชุมชนที่นี่ก็พอจะโอเคก็เลยปักหลักไปปักหลักก็ตั้งหลักนะคะสอนศาสนาอยู่ที่นี่ครั้งแรกก็ใช้บ้านของชาวบ้านเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านแถวนี้ ต่อมาก็มากคนมากขึ้นแล้วก็คุณพ่อก็เลยเขียนรายงานกลับไปแล้วก็ขอสร้างวัดหลังแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองเพราะฉะนั้นปีนี้ปีสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะแต่วัดหลังแรกที่เราสร้างเนี่ยทำเลก็ดีเพราะว่าของเราเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณใช่ไหมคุณพ่อก็ดูที่นี่ว่าโอเคตรงนี้เป็นที่ราบกว้างใหญ่แล้วข้างหน้าตรงนั้นน่ะข้างหน้าเลยไปอีกนิดนึงอ่ะตรงนี้เป็นสระน้ำโบราณนะคะ
ค่ะ
สระน้ำตั้งแต่สมัยทวารวดีเลยถัดไปเป็นโรงสีก็จากโรงสีนะคะเป็นทางน้ำทางเรือที่เป็นเมื่อก่อนเขาสัญจรทางน้ำกันนะคะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะสะดวกคุณพ่อก็ไปมา เอ่อที่นี่เราไม่ตื้นเลยนะคะแต่ที่นี่ถ้าใกล้ก็คือแม่น้ำปราจีนบุรีซึ่งก็คือ ก่อนจะไปรวมกับแม่น้ำนครนายกแล้วก็กลายเป็นแม่น้ำบางปะกงค่ะ นะคะ เออวัดหลังแรกเนี่ยตั้งอยู่ริมสระริมสระโบราณนะคะ หลังที่สองหลังที่สองที่อยู่ที่นี่
เป็นไม้ใช่ไหมคะอืม
เป็นไม้นะคะมุงมุงด้วยด้วยหญ้าแฝก นะคะ ไม้ก็ตัดเอา ในในดงแถวนี้แหละค่ะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นดงศรีมหาโพธิ์นะคะเป็นอุทยานไกลนี้ส่วนหลังวัดวัดหลังแรกไฟไหม้ค่ะมันจะไฟไหม้เพราะอะไรแล้วก็โอเคไฟไหม้ หลังที่สองก็สร้างประมาณสมบูรณ์เป็นอาคารสองชั้นขนาดใหญ่โดยคุณพ่อบุญชูระงับพิษ และในขณะที่คุณพ่อบุญชูสร้างวัดเนี่ยก็ขออนุญาตสร้างโรงเรียนด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเด็กเด็กเข้าวัดจะไปเรียนไกลแล้วเมื่อก่อนก็เดินเดินทางลำบากถนนก็ไม่ถนนก็เป็นแค่ถนนคนทางเดินค่ะ ก็เลยขอสร้างวัดด้วยเอ้ยไม่ใช่ขอสร้างโรงเรียนด้วยในสมัยคุณพ่อบุญชูระงับพิษซึ่ง ในการสร้างโรงเรียนเนี่ยสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเรียนเป็นวิชาการนะคะโดยที่มีคุณลุงศรีเมืองซึ่งเป็นพ่อของผู้อำนวยการสภาเนี่ยเป็นผู้จัดการโรงเรียนคนแรกนะคะ แล้วก็มีครูใหญ่ก็คือคุณครูสุพรรณบรรลือวงศ์นะคะก็ได้เรียนกับคุณครูสุพรรณด้วยแล้วก็มีมีนายคนหนึ่งก็คือเป็นน้องคนแรกเป็นครูน้อยตอนนั้นก็สอนแค่ป สี่ ปัจจุบันโรงเรียนก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ สร้างหลังที่สองเป็นข้างบนอ่ะเป็นอาคารขนาดใหญ่ก็ขอทางราชการตัดไม้ในดงในดงศรีมหาโพธิ์นี่แหละค่ะ เอ่อวิธีการแรกก็คือ ชาวบ้านก็อย่างว่าเนาะชาวบ้านในสมัยก่อนก่อนรัฐสภาก็ปลูกถั่วปลูกมันปลูกอะไรขายได้แล้วก็ คุณพ่อก็เอาเงินไปซื้อวัวซื้อเกวียนแล้วก็ขออนุญาตตัดไม้มาสร้างวัดหลังที่สองโดยข้างบนเป็นวัดและข้างล่างเป็นโรงเรียนนะคะวัดหลังที่สองก็อยู่มาได้นานเหมือนกันนะคะนานจนกระทั่ง หลังที่สามเนี่ยคุณพ่อสมบูรณ์ก่อสร้างนะคะสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะเกือบถึง นะคะสร้างอยู่ประมาณสามปี สามปีก็ได้เป็นอาคารหลังที่สามนี้นะคะ หลังครั้งแรกที่มาเนี่ยก็จะไม่ก็เป็นแบบชาวบ้านตั้งแต่สมัยเมื่อหกสิบปีที่แล้วก็เป็นวัดเงียบๆทาสีธรรมดาก็ดูแบบ แต่ที่เรามาเห็นว่าสวยขนาดนี้ก็คือในสมัยของคุณพ่อ เจ้าวาดก็คือคุณพ่อลือชัยจันโกใช่ไหมคะคุณพ่อก็มาก็เห็นว่าเอ๊ะวัดเรา น่าจะบูรณะสักทีนะคะ จริงๆแล้วก็บูรณะมาหลายรอบแต่ซึ่งเป็นไม้สักที่ปลูกในเขตของชาวบ้าน ที่สวนที่เราทำสวนนะคะพอคุณพ่อบอกว่าอยากได้ไม้สัก ปรับปรุงวัด คุณป้าเจ้าของสวนทั้งหลายเจ้าของสวนทั้งหลายก็บอกคุณพ่อไปดูเอา ต้นไหนใช้ได้คุณพ่อก็ไปตัดเอาก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็ไม้ส่วนหนึ่งก็เป็นไม้มาจากสวนชาวบ้านที่เราปลูกเอาไว้แล้วปลูก แต่เริ่มทำสวนทำไร่กันนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่พอเราก็ไปซื้อไม้สักมาจากอุตสาหกรรมป่าไม้ที่กาญจนบุรีโดยเฉพาะลูกพระกางเขนพระเยซูบนกางเขนเนี่ยค่ะนู่นนะคะคนที่เราจะละเอียดได้ก็คือคุณแววตาในการซื้อไม้สัก แล้วเป็นไม้ท่อนใหญ่
เดี๋ยวเชิญเชิญ
เป็นไม้ท่อนใหญ่
อ่ารู้จักเจ๊แววหน่อยนะคะเชิญเชิญเจ๊แววหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เจ๊แววเป็น
เป็นกรรมการ
เจ๊แววเป็น
ไปเลือกไม้เหรอ
สภา ค่ะ
สภาเป็นนั่นกรรมการสภา
ไปเลือกไม้นี่มา
ของสภาวัด
พอดีวันนั้นคุณพ่ออยากได้ไม้ไม้อันเนี้ยค่ะ แล้วก็พอดีมีป่าไม้ ชยา เขาก็แนะนำให้ไปที่เมืองกาญ ก็ไปถึงนู่นประมาณหกโมงหกโมงเย็นแล้วค่ะเขาก็บอกว่าไม่มีนะไม้ขนาดใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวนั่งรอสักสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะดูให้ พอดีเข้าไปอีกสักประมาณ ห้านาทีอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีอยู่ท่อนนึงมีอยู่เท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจเลยก็ตกลงซื้อเขาเลยอ่ะ
แพงไหมคะ
ก็ไม่แพงเท่าไหร่ตอนนั้นมันจะอยู่ที่สามหมื่น
ค่ะไม่แพง
ค่ะ
ไม่ได้
ประมาณ
พูดแล้ว
แต่แต่มาแกะมาแกะแล้วมาแกะก็ถูกนะคะราคาแกะก็อยู่แสนประมาณแสน
นะ
พอดี
ช่างช่างฝีมือ
ช่างเนี้ยเขาจะมาแกะพระพระของศาสนาพุทธอะค่ะเขาจะอยู่ที่วัดเขาล้อม แล้วพอดีไปเจอรู้จักกันนะคะก็เลยก็เลยแนะนำพ่อไปทำเขาก็บอกว่าเอามาเลยแล้วเขาก็เอาไปเอาไปแกะให้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตัวอย่าง แกะ แกะแกะตอนแรกแกะหลายหลายที่แกะที่ที่บ้านสร้างที่วัดพญานาค วัดค่ะที่มีพญานาคนะเยอะๆตอนเนี้ยวัดวงมณีค่ะเขาเอาไปแกะที่นู่นใช่ตอนเนี้ยแกะก็ไม่เสร็จทีก็เอามาต่อที่นี่ก็เลยได้มาโดยบังเอิญนะคะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเออมันจะมีเหรอไม้ที่จะแกะพระเยซูได้ขนาดนี้อะไร
แล้ว
แต่
สามหมื่นได้ได้หมดเลยเหรอคะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
เฉพาะเฉพาะ
เฉพาะไม้กับกางเขนกางเขนตัวตัวไม้ไม่ใช่ตัวกางเขนนั่นจะเป็น คนแถวนี้ที่ให้ให้คุณพ่อให้ไม้สักพระเยซู
พระเยซูล่ะคะ
ก็ พระ
พระเยซูล่ะ
พระพระเยซูนี่เอาไม้ไม้มาจากเมืองกาญ แต่ว่าไม้ที่เป็นกางเขน
แกะแกะ
อันนี้ไม้ชิ้นเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าเขาต้องเอามาต่อแขนอะไรเงี้ย
อ่า ตัวตัวองค์น่าจะชิ้นเดียวแต่ตัวแขนเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
แขน ใช่
แต่แต่เป็นพวกแขนพวกอะไรเนี่ยต่อ
ใช้วิธีต่อ
จะเป็น หน้าต่อเอาก็ยังไปช่วยเขาแกะเลยค่ะที่ที่วัดอ่ะ
พิธีเปิดเมื่อไหร่
ทำพิธีเปิดมาเมื่อน่าจะปีที่หกเจ็ดปีเนาะ ค่ะ เพราะคุณพ่อคุณพ่อองค์เก่าคุณพ่อลือชัยอะค่ะท่านท่านเป็นคนแบบทำหมดเลยอะไรเงี้ย บูรณะหมดเลยแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีเงินพอก็เลยแบบว่าเหมือนเรี่ยรายทำผ้าป่ากัน
แกะสลักได้สวยมาก
แล้วพวกกระจก
กระจกก็ชาวบ้านชาวบ้านบริจาค
อ๋อเป็น
ก็ของใครจะเอา
ลาย หน้าไหนด้านไหน
เหมือนเหมือนศาสนาพุทธค่ะ คือคนมีเงินเนี่ยเขาก็
เอา
บานใหญ่ๆบานใหญ่มันก็จะแพงหน่อย
บานใหญ่
เอาพวกนี้ก็จะประมาณ ห้าหกหมื่นหกหมื่น
เพราะว่าแต่มันเหมือนเหมือนศาสนาพุทธนะ
ค่ะเหมือนกัน ค่ะ
แต่แต่ชื่อโคกวัดไม่น่าเป็นคริสตังนะ
เออมันเป็นชื่อดั้งเดิมอะค่ะแต่ที่เป็นที่ตั้งคือไม่ใช่ดั้งเดิมจากโคกวัด
โคกวัด ใช่
มาจากเทวดาคือ
อารักษ์อารักษ์รักษา
อารักขาเทวดาก็คือเทวดาที่รักษาตั้งตั้ง ค่ะก็เหมือนนักบุญนั่นแหละก็เหมือนเหมือนแบบ ปางนั้นปางนี้ค่ะ อันนี้ก็ก็เป็นแม่พระหมดอะค่ะเทวดาก็เป็นแบบนี้
ที่ทำด้วยไม้สักแต่ว่าไปที่จันทบุรีที่เขาเอาพลอยทำ
แต่ อ๋ออันนั้นอันนั้นเขารวย
เคยไปดูไหมฮะที่จันทร์
อันนั้นเขามีเงินนะ
อันนั้นเขามีตังค์ แต่
เอาไม้สักดีกว่านะ
แม่แต่แม่พระแม่พระแม่พระที่จันทร์เขาจะใช้เขาจะใช้
คือเดียวกันไหม
เหมือนกัน
ตรงนี้
นั่นสัตบุรุษที่นั่นเขาใช้พลอยใช้อะไรทำสวย
ค่ะอันนั้นเขารวยอันนั้นเขาอันนี้จน
เป็นเมืองพลอยอะค่ะ
เหรอ
โคกวัดนี่มีแต่คนจน
ไม่พวกวัดจะไม้ไงใช้ไม้สัก
อ๋อเขา
ไม้สัก เป็นไม้สักแล้วก็ใช้พลอยสวยนะที่นั่นก็สวยนะ
เขาจะ เขาจะทำเหมือนเมืองนอก
เคยไปดูไหม
ค่ะไปฉลองค่ะ
ไปลองนะเห็นไหมเป็นเครือข่ายกันนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นมิตรสังเดียวกัน
ที่สั่งเดียวกัน
นะขับร้องเป็นนะ
อ๋อ ร้องเพลงให้ฟังด้วยไหมฮะ
อ่าได้ได้เอา
สักเพลงหนึ่ง
เล่นให้เขาหน่อย เอา
รอเล่น
เล่นเพลงนี้สิลูก
เพลงอะไร
สักเพลงได้ไหมฮะ
เพลงเดียว เพลงเล่นเล่น
อ่ะมานั่งข้างล่างหน่อยเร็ว
เล่นเพลงวัดอ่ะ
ครูปอเพลงอะไรคะที่ที่ว่า
ปอปอเอาป้าร้องได้ไหม
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ก่อสวดและหมดพิธีหลวงพ่อคุณครูก็จะสวด
เรียนชั้นไหนคะ หลวงพ่อบอกว่าชั้นไหนคะมสองมสองก็หมดเลย
หนึ่งสองสาม
ปอ ปอ ไม่ให้เห็นเลย อยู่ในนั้นลับเลยอ่ะ
แต่ถ้าถ้าเราชาวพุทธเราเรียกว่าชีมืดเข้าไปแล้วออกยาก
มันเหมือนกับ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ชีลับ
เป็นชีลับ
อยู่ลับ
ชีรับกับชีมืดคือคำเดียวกัน
คำเดียวกัน
ๆอยู่แบบ
ค่ะ
ใช่ไหม
ลับ
แต่ของซิสเตอร์เป็นชีสว่าง
ชีสว่าง ซิสเตอร์ออกมาข้างนอกได้
ๆแน่
คือแบบว่าสัมพันธ์กับชุมชนคุยกับชุมชนได้ เพราะว่ามันแล้วแต่ใครจะเลือกอะไรประมาณนี้ถ้าเราเราเหมาะที่จะภาวนาอย่างเดียวนั้นภาวนาหกสิบ ทำงานสามสี่สิบของซิสเตอร์ทำงานสี่สิบ เอ้ยทำงานหกสิบภาวนาสี่สิบ เดี๋ยวข้างนอกมุมก็สวยนะคะถ่ายไป
หนึ่งสองสาม
อันนี้เอาระฆังใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
จ้ะ
เอาถึงยอดหอระฆังเลยค่ะ
เอาถึงยอดเลยค่ะ
ค่ะ อ้อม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 
เอานะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปนะคะ
พี่แขกเข้ามาให้บอยถ่าย